สวัสดีค่ะกนกวรรณ ไอ ซี เอ็น นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการใช้ เอ็น เก้าห้า นะคะ ว่าในโรงพยาบาลเรามีทั้งหมดกี่แบบนะคะ และปัจจุบันเราใช้แบบไหนอยู่นะคะ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด ห้า แบบนะคะ เราก็ใช้ทั้งหมด ห้า แบบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกนะคะ แบบแรกก็คือแบบนี้นะคะที่เราใช้กันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะที่มีสายสีแดงสองสายนะคะ อันนี้เรียกว่า เอ็น เก้าห้า นะคะ ซึ่งไงคะสามารถกรองอาเชื้อโรคขนาดแบบ ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปแบบที่สองนะคะ ก็คือแบบนี้ลักษณะกางออกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วก็มีคำเขียนว่า เค เอ็น เก้าห้า นะคะ เขาก็คือ เอ็น เก้าห้า นั่นแหละค่ะ แต่ว่าขึ้นต้นด้วยตัว K ซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว K ขึ้นต้นด้วย F ขึ้นต้นด้วย N ขึ้นอยู่กับแหล่งผลิต อย่างถ้าเกิดขึ้นต้นด้วยตัว N เนี่ย ก็คือเป็นการผลิตจากประเทศของอเมริกานะคะ ประเทศอเมริกาก็ในกลุ่มของตระกูลของ สาม เอ็ม ก็จะผลิตที่อเมริกาก็จะใช้ตัวนำหน้าว่าเป็นตัว N นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว K ก็ขึ้นผลิตจากประเทศจีนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น เอฟ เอฟ พี สอง ก็จะคล้ายๆกับ เค เอ็น เก้าห้า เลยทรงเดียวกัน แต่ว่าจะไม่ได้เขียนตรงนี้ว่าเป็น เอฟ เอฟ พี สอง คือเขาจะเขียนไว้แค่หน้ากล่อง ซึ่งถ้าขึ้นด้วยตัว F เนี่ยก็คือผลิตจากยุโรปนะคะ ก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ในเรื่องของแหล่งการผลิต ต่อไปตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของบริษัท สาม เอ็ม ตรงนี้จะเขียนไว้เลยว่าเป็น เอ็น เก้าห้า นะคะ แบบสุดท้ายคือแบบที่ห้า อันนี้ก็เป็นของบริษัท สาม เอ็ม เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละรุ่นเราไม่ต้องสนใจรุ่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเป็น เอ็น เก้าห้า นะคะ อ่า ทีนี้ณปัจจุบันนี้ถ้าหน่วยงานเบิกใช้ในเรื่องของ เอ็น เก้าห้า ค่ะ คลังก็จะจ่ายเป็น อ่า สี่ สี่ตัวนี้นะคะ ก็คือ เอฟ เอฟ พี สอง อ่า เค เอ็น เก้าห้า แล้วก็สองตัวนี้นะคะ แต่ว่าหลังต่อไปเราจะพยายามแจกจ่ายเป็นตัวนี้ให้กับหน้างานเนื่องจากว่าจะมีความฟิกและใส่ง่ายกว่าตัว เอฟ เอฟ พี สอง หรือ N เอ่อ เค เอ็น เก้าห้า นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ยังเบิกใช้อยู่ก็คือเราจะใช้ในเคสที่เป็นโควิดที่เป็นเคสเข้าข่าย พี ยู ไอ ซึ่งจะเป็นคลังจะเป็นคนจัดเซตให้กับแผนก อี อาร์ นะ คุณสมบัติของ เอ็น เก้าห้า อันนี้ก็คือจะกันน้ำนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องใส่ Surgical Mask ทับ ส่วน เอฟ เอฟ พี สอง เค เอ็น เก้าห้า และ เอ็น เก้าห้าสอง รุ่นนี้นะคะ จะต้องใส่ Surgical ทับเนื่องจากว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือสามารถกรองได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จะไม่มีคุณสมบัติกันน้ำเหมือน เอ็น เก้าสิบห้า รุ่นนี้ แล้วก็เลยกำหนดมาให้ว่า สี่ ตัวนี้ถ้าคุณได้ไปเนี่ยคุณจะต้องใส่ Surgical Mask ทับนะคะ ส่วนวิธีการใส่ของแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆว่าจะทำยังไงนะคะ ให้ฟิตกับใบหน้า อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวกุ๊กจะทำคลิปวิดีโอแยกให้แต่ละท่านได้ดูอีกทีนึงเนาะว่าวิธีการใส่ที่ถูกต้องและเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่จะทำให้มันฟิตกับใบหน้าเนี่ยค่ะ จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ